ขอใส่หน่อยได้ไหม ขอใส่แหวนหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวก็มึนหัว
ต้องมีคนเต้นนำ
เสียงใจบอกว่า
โอ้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 
มารีสั่งแล้ว มารี นางซื้อรองเท้าใหม่ใช่ปะ
ไม่ใช่คู่นี้ คู่นั้นสิ เน้นหน้า ขอเปิดทางให้เซเลบช่วงสามห้านิดนึงนะคะ ติดเท้าขอสายก็ได้ขอสาย
แต่ติดดอก
มาเลยมาลีมาลีมองหน่อยมาลี มาลี
มันแบวมากเลย
เมื่อไหร่ชอบ
ชอบตัว
คลิปไหนส่ง
มาลีเต้นเร็ว
มารี
แม่เธอเรียก มารีเอาไม่สนใจแม่เลยอ่ะ แม่เธอเรียกอ่ะ อ่ะ
ชื่ออะไรคะ
เอามา มารีมา
ภาษา
แม่แม่จ๋าอยู่ไหน
มารีชื่อ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ถามนั่นพี่
มาลี พ่ออยู่ไหนคะ
ออกทีวีได้
คุณลุงคุณลุงเดี๋ยวคุณลุงแป๊บนึงครับคุณลุงคุณลุงแป๊บนึงคุณลุงแป๊บนึง
เซ็นปะ เซ็นเก๋ๆเออนี่เขียนอย่างนี้เออ อันนี้อันนี้ อืม อืม เอาอันนี้
ไหนวาดรูปสวยๆหน่อยสิครับจะสวยวาดยังไง ลิลลี่เปลี่ยนปากกาให้น้องหน่อยดิไม่ติดเลย
เขียนแล้วอ่ะลูก
สีเหลืองอีกไหมคะ สีม่วงนี่ติดไหมสีม่วงติดไหม อ่าสีม่วงสีม่วงสวยงาม